วันนี้ผมจะไปซื้อมอไซค์ใหม่คันหนึ่งครับ
บัตรใบเดียว
บอดผ่อนแค่แบบประชาชนใบเดียว
โอ้ยมันมีหลายรุ่น
ก็ตั้งใจซื้อเลย
คือว่ารถมันมีหลายสาขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือสีเนี้ยพร้อมเลยส่งมอบ
นี่รถมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับช่องฉลุยนะครับกับรายการมาตั้มกันนะครับวันนี้นะครับเดินทางลำบากมากมายนะครับเพราะว่ามีรถก็โดนที่ร้านเอาไปใช้มีมอเตอร์ไซค์คันเก่าก็โดนรุ่นน้องไปใช้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ก็โดนพี่ทศเอาไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่คันหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมดูแล้วนะครับจะมีมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ gpx drone นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าอย่างผมไม่มีปัญญาไปผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งไหมวันนี้นะครับผมมีคนพาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะเลยไม่รู้มันจะมาทำอะไรกันเยอะแยะ อ๋อหลังกล้องเป็นอย่างนี้เองหน้ากล้องมาคนเดียวแต่หลังกล้องเยอะมากเลยโอเคไปเราไปดูกันไป นี่เลยนะคันนี้เลยนะผมจะไปเอานี่สีนี้เลยนะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เชี่ยแม่งมีมีขี้ มีขี้นกด้วย รถ
ก็ไปจอด
รถมึงมีนกเจิมด้วยเหรอ
จอดใต้เนี่ยสายไฟอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงจอดไหนก็มีขี้นกรถมึงเท่เกินไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยรถแม่งโคตรเยอะเลยสรุปเอาคันไหนวะเนี่ยเอาครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่เราจะไปซื้อมอไซค์แล้วครับต้องบอกว่ามอไซค์แม่งเยอะมากดูดินี่มอไซค์แม่งโคตรเยอะเลยอ่ะทำไมมอไซค์มันเยอะอย่างงี้วะเนี่ยโสไปร้านมอขายมอไซค์จริงนะครับร้านนี้ คือตอนนี้นะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกรถนะครับตอนนี้รถเลือกเราแล้วครับตอนนี้มีแค่สองคันให้เลือกมีสีเดียวด้วย
อยู่ๆเขาก็อยากมาซื้อเวลานี้ครับ ใครจะไปรู้
กี่โมงเนี่ย ห้าโมงครึ่งผมอยากได้รถตอนแต่ว่าผมต้องดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่จะได้มีของถงของแถมบ้าง สวยไหม สวยไหม อันนี้ผมซื้อถ้าซื้อต้องเป็นผ่อน
ค่ะ ใบเดียว
ใช้อะไรบ้าง
บัตรใบเดียว
บอดผ่อนแค่แบบประชาชนใบเดียว
ใช่ ยื่นเอกสารได้เลย
อันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะคือจริงๆแล้วผมเคยมีมอไซค์คันนึงแต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วโดนโดนหลอยโดนลูกน้องหลอยไปก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะขี่เพราะว่ารถติดเอ่ยที่บ้านก็จอดรถได้คันเดียวมันก็เป็นของเมียไปแล้วเราก็เลยจะหามอไซค์ขี่นะครับเพื่อสะดวกในการเดินทางนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้เจ้าของ
เป็นเจ้าของเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาจากรายการฉลุยนะครับไว้ช่องฉลุยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรายการรายการหนึ่งนะครับก็พอดีว่าจะมาซื้อมอไซค์พอดีพอดีโทรมาถามเขาก็บอกว่ามาเลยมีให้เลือกเยอะมากเลยแต่พอมาถึงมีให้เลือกสีเดียว
โอ้ยมันมีหลายรุ่น
<laughs> ก็ตั้งใจซื้อเลย
คือว่ารถมันมีหลายสาขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือสีเนี้ยพร้อมเลยส่งมอบ เดี๋ยวยังไงจะดูเป็นส่วนลดพิเศษให้อะค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับอันนี้กาแฟอะไรครับเนี่ย เนสกาแฟเยี่ยมผมเป็นคนชอบเนสกาแฟอยู่แล้วกาแฟมะขามคั่วเอ้ยไม่ใช่พูดผิดตบปากเลย โอ้โห ทำไมตอนมาไม่บอกว่าร้อนด้วยครับ คุณบอกกาแฟผมคิดว่ากาแฟเย็นเอาละครับเดี๋ยวที่ผมจะไปเนี่ยช่างเขาจะให้ผมนะครับไปดูว่าวิธีการเช็คตรวจรถจะรับรถเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับไปเราเดินเข้าไปกัน นี่รถมาแล้ว
ก็ ตัวนี้เนาะวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นก็ตัวนี้หน้าเรือนไมล์นะครับ มันจะมีอยู่หลายโหมดเลยนะครับอันดับแรกปลดล็อกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานปลดล็อก
อ่าปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วก็เปิดกุญแจนะครับบิดมาทางซ้ายเนาะครับ
อ่า
ส่วนล็อกคอจะคล้ายๆ เปิดเบาะแต่แค่กดแล้วบิด
ขอบคุณนะครับพี่หัวหน้าช่างนะครับที่ที่ที่คอยแนะนำเรื่องรถให้นะครับคราวนี้เราก็ต้องไปขี่จริงๆแล้วว่าเราต้องไปขี่จริงๆนะครับว่ารถสมรรถภาพรถเป็นยังไงครับวันนี้ กับ gpx drone หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับไปเราไปดูกัน เอาละครับถึงเวลาครับผมก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ สวยไหมสวยไหมดูดู ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อปนี่ถ้าเป็นเบอร์ตองนี่ก็สี่ห้าพันแปดพันแล้วเนี่ย นี่เป็นมอเตอร์ไซค์เจ็ดหมื่นกว่า ขอบคุณน้องๆขอบคุณคนที่โอนตังมาให้ซื้อบ๊ายบายเจอกันหลังจากที่เราซื้อมอเตอร์ไซค์ครับเราจะมาวิจารณ์ของแถมกันนะครับ ที่ไหนมีของแถมให้ดีกว่านี้นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะ นี่คือหมวกกันน็อกของแถม เปิดไงวะอันนี้ เสื้อเสื้อวอร์มอะครับวิเสื้อหนามากเชี่ยใส่เลยดีกว่า บอกว่ากูอ้วนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่ถ้ากูใส่อันนี้ขี่เข้าหมู่บ้านแม่งต้องว่ากูบังมาเก็บตังค์แน่ๆเลย